ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับ ด่านที่มีชื่อว่า Brookhaven อีกแล้วนะครับ
ใช่
คือเราไม่ได้เล่นนานมากเลยนะครับ แล้วก็มันมีอัปเดตหลายอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถโทรศัพท์เนี่ย โทรศัพท์ก็กลายเป็น iPhone แล้วครับ เอาวันนี้ก็ผมก็ไปเห็นคลิปของพี่นิวมานะครับเขา ตั้งแต่ตอนที่พี่นิวไปล่าท้าผีนะครับ ที่โรงเรียนนะครับผมก็เลยมาบ้าง แล้วปรากฏว่าตอนเที่ยงคืนเนี่ย มันมีแผ่นดินไหวทุกคน
ใช่
ผมดูคลิปของพี่นิวนะครับ อ่ะ เดี๋ยว เราจะรอเที่ยงคืนนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ อ่านเวลาไม่ออก แต่รู้อย่างเดียวครับว่าต้องรอเลขเป็น12ก่อน เดี๋ยวจะจอง ต้องเป็นนักเรียนเหรอ ไป เอ้ย นักเรียนอยู่นี่ เป็นนักเรียนแล้ว ฮะ คนมีคนไทยด้วยวะ คนไทยวะ เจอคนไทยวะ ฮะอะไร น้องนานาไฟมาอยู่รักกัน
น้องนานาไฟมาอยู่รักกัน ใครมาเขียนเนี่ยโอ้โห
เขาเขียนทำไมอ่ะ
ลบ
รอประมาณนะครับ รอประมาณเท่าไหร่นะ
เที่ยง
รอประมาณเที่ยงคืนครับ มันจะมีแผ่นดินถล่ม
ไหวถล่มมา
ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่า เนี่ย มันมี iPhone มาดูดิ
มันแผ่นดินจะสั่นเลยนะ
iPhone ของแท้เนี่ยดู iPhone ของแท้เนี่ย คน iPhone แต่ข้างหลังมันก็เป็นไอสีดำๆแบบเนี้ย สวยมากอะ แล้วก็มีท่าทางให้เปลี่ยนได้ด้วยฮะ ระหว่างที่รอนะครับ เราก็จะเล่น นอนนั่งหรือทำอะไรก็ได้อะตามใจชอบ <laughs> เออเนี่ยล่ะ ดีดกีตาร์ครับ เราไปทำท่าเลยไหม นี่มันจะเป็นท่าเท่ๆอย่างเงี้ย ผมชอบท่าอย่างเงี้ย สุดหล่อครับ <laughs> ทนจะดีคือเร็ว รอเร็ว รอเร็ว ไปหลบที่ห้องน้ำชายกัน ห้องน้ำชายอยู่นี่นะ
เออไม่ใช่
เราเป็นโรคจิต <laughs> เดี๋ยวจะมาเข้าตรงนี้ได้ไง
เอ้ยห้องน้ำหญิง
ห้องน้ำชายครับ ฉี่ตรงนี้
ไหน
ห้องน้ำชายฉี่ตรงนี้ครับ
ไหน โอเค
อันนี้เอาไว้ขี้ครับ เอาไว้ขี้ครับ อันนี้เอาไว้ขี้ครับ
เฮ้ยปวดขี้
ทุกคน
ปวดขี้ เอาไปไหนแล้วเนี่ย เอาออกมาแล้วเหรอ
ทุกคน
เอาแล้วใครปิดเนี่ย
เราตอนนี้เราต้องรออีกหลายชั่วโมงเลยครับ
แล้วใครปิด
รออีกหลายชั่วโมงเลยครับมานี่เร็วจะ12แล้ว ทุกคนผมรู้อย่างเดียวคือตอนเที่ยงคืนนะครับมีแผ่นดินไหวใช่ไหม
ใช่
ซึ่งไปดูคลิปของพี่นิวมาครับ ผมไม่ได้ทำตามนะผมแค่อยากรู้นะว่าแผ่นดินไหวมันมีจริงไหม เดี๋ยวข้างล่างอย่างเท่เลยว่ะ อย่างเท่นี้รองเท้ารุ่นอะไรอะไม่สปอนเซอร์ผมนะ เนี่ย iPhone สวยเกิน ผมไม่สามารถย้อนไปหา12ได้นะเพราะว่าผมไม่มี Robux นะ เขาจำกัดผม เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร <laughs> มันจะถล่มไหมครับทุกคน มันจะถล่มไหมครับทุกคนคุณคิดว่ามันจะถล่มเปล่า พร้อมยัง <laughs> แผ่นดินจะถล่มมันเนี่ย จะถล่มไหมครับ ทุกคนแผ่นดินจะถล่มไหม ทุกคน จะ12แล้วรอให้ดีเขามาอยู่ที่โรงเรียน เวลาเท่าไหร่แล้ว เที่ยง33เวลาเที่ยง33แล้วเหรอเนี่ย ทุกคนคิดว่าผมเหมาะจะแต่งเรื่องไหมครับ ยังรอเลยว่ะ มั่นใจว่ะ หล่อเกินหล่อเกิน <laughs> โอ้โห เหมือนหญิงเลยว่ะท่าเนี้ย คน จะ12แล้วเตรียมตัวไว้ให้ดี
มาแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหว มายัง
ยังเลยยังไม่สั่นเลย ดูหน่อยแผ่นดินไหวมายัง ใกล้แล้วมันแผ่นดินไหวใกล้จะมาแล้ว
ของพี่นิวเขามาตอนไหนวะ
แผ่นดินไหวใกล้จะมาแล้ว
ทุกคนแผ่นดินไหวมายัง ยังไม่มาเลยวะ
มันใกล้จะมาแล้วนี่เฮ้ย พี่นิว ทำไมมีแผ่นดินไหวอ่ะ
ทุกคนไม่แผ่นดินไหวเลย
ทำไมของเราไม่มีเลย
อันนี้มันแบบ
เฮ้ยไหนอะแผ่นดินไหว
มันมีข้อแม้อะไรไหมครับ หนังสืออ่านได้แต่ไม่อ่านไม่ชอบอ่าน มีสีดำเปลี่ยนสีได้ด้วยวะ
ไหนอะแผ่นดินไหวเออ
ทุกคนครับ มันไม่ถล่มครับ
หน้าจอฉันเริ่มสั่นอะ
เขาพี่ผมเห็นพี่นิวนะ น่าจะประมาณตี
อ้าว
3 กว่าเลย
อ้าว เฮ้ย
เลย
ทำไมมันหนึ่งแล้วอ่ะ
โอ้ยไม่มีแผ่นดินไหวแล้วมั้ง
เอ้ยก็มันอัปเดตใหม่นานแล้วอ่ะเราไม่ได้เจอแผ่นดินไหวเลยอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร
เสียงอะไร เฮ้ย คนเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงผี
แมว เสียงผีดูหน่อยมีผีไหม
เสียงผีหรือเปล่า รอตี 3เขาบอกให้รอตี 3แล้วรอตี 3กัน
ถ้าตี 3อ่ะ
ผีออกดิ
<laughs> จะปีอะไรเอากลับบ้านไปสร้างบ้านโอ้โห ไปสร้างบ้าน มา สร้างบ้านเร็ว ไม่ทันเร็ว มาสร้างบ้าน
รอตี 3หน่อยดิเขาบอกว่าจะมีผี
ผี ตี 3อ่ะ
เนี่ยมานี่มานี่เข้าห้องนี้ฉันเห็นพี่ดิวเคยเข้าห้องเนี้ย
เฮ้ยแล้วหน้าใครเนี่ย
แต่ก็ไม่เจอผีหรอกไหน
แล้วหน้าใครเนี่ย
นะเพื่อนไงเร็วๆรีบเข้าห้องนี้ มันจะตี 3แล้ว
เข้าไปนอน นอนได้ปะ
นอนไม่ได้
นอน ว่าก็นอนอย่างนี้ไปสิ
มันจะมีเสียงผีทุกคนตั้งใจฟังนะ
ขอนอนแป๊บขอ นอนได้ปะนะ ขอนอนนะ เอาเฮ้ย ทำไม มัน
ทุกคนผมได้ยินเสียงผีว่ะ
เฮ้ย
ก็เก๊กก็แก๊กก็แก๊กอะไรแบบเนี้ย
เอา
อ๋อทะลุเฉย
นอนยังไงอ่ะ
เธอกระโดดตรงนี้แล้วเธอก็จะไปโผล่โรงหนังดูนะ
เอาไปเรื่อยๆเลย
Again again เธอเดินเข้าไปในนี้ เดินเข้าไปในนี้ มาเนี่ย
แป๊บนึงนอน
เดินเข้าไปในนี้
ฮะ
โอ้ย
ไหน ไปไหน
ไอ้นี่เอา หาย
อะไรอยู่นี่
ไปจากโลกแล้ว
เอา ไปทำอะไรข้างล่างอ่ะแล้วขึ้นมาเลย
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
อุ้ย
แผ่นดินไหวหาย ทุกคนไม่มีแผ่นดินไหวแล้วอ่ะ
ตัวฉันเริ่มสั่น
ไม่มีแผ่นดินไหวครับ
โอ้
แล้วไม่มีแผ่นดินไหวแล้วครับ
เอาเว้ยเราจะกลับยังไงอ่ะ
เรื่องก็จบแค่นี้นะครับก็บ๊ายบายครับถ้ามีแผ่นดินไหวจริงๆก็ช่วยบอกกันหน่อยนะ
รถ
เราจะตามข่าวไม่ทัน กลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านดีกว่าเรา
ทุกคนไม่เราไม่มีบ้านนะแต่ว่าผมจะไปสร้างบ้าน รถคันไหนดี
มานี่
ไปไหนอีกวะ
ไหนอ่ะ
มานี่มานี่
เอารอด้วย เอา
88อะไรวะ
รถที่ฉันขึ้นได้
88คืออะไรวะ โอ้ยก็ขับมาเองไม่เป็นไง
จึง
สร้างบ้านข้างๆกันเลยไป พวกเด็กพวกเด็กพวกเด็กวะเอ้ยพวก เพื่อนเด็กเอ้ยพวกเด็กวัดมันก็อยู่แถวๆนี้กันแหละไม่ต้องมาสนใจ โอ้โหตั้งนานแล้วยังไม่มีอัปเดตบ้านใหม่เลยเนี่ยบุ๊กเวน เอาบ้านใหม่มาเถอะไม่ได้เล่นมันเป็นชาติแล้วเนี่ย
บุ๊กเฮเว่นอะไรเนี่ย
สร้างบ้านเด็กๆหน่อย
บ้านนี้แหละ
บ้านนี้น่ารักน่ารัก
เอาบ้าน
สร้างบ้านน่ารักน่ารักของเป็ดน้อยเป็ดน้อยเป็ดน้อยน้องเป็ดน้อยอ่ะ
เปลี่ยนสีบ้าน
คนเดี๋ยวเราไปหาตู้เซฟกันนะเพื่อที่เราจะล็อกตู้เซฟไม่ให้ใครมายุ่ง
โอเค
ตู้เซฟอยู่ไหนวะ ใครคุยด้วย ตู้เซฟใน Roblox พาเคนพายายไปโรงพยาบาลดิอาการหนักอะ เฮ้
ว่าไปน้องเกมดีกว่า
ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่เจอเลยแหละไม่เจอเลย
เอา ไป เปิดตู้เซฟไว้ไม่ต้องไม่มีใครมาระเบิด
ฮ่อฮ่อ ฮ่อ ออกไงวะ
บอกอะไรอ่ะ
ออกจากบ้านไม่ได้
ฮะ
นี่ไง ปรากฏว่าตรงนี้ไม่มีตู้เซฟบ้านนี้ไม่มีตู้เซฟ
บ้านนี้มีตู้เซฟ
ไม่มี
มีนั่นเห็น
เธอก็เข้ามาสิ
อะไรอ่ะ
เนี่ยมันไม่มีตู้เซฟเลยเนี่ย
ไหน อ้าว
มันจะไปมีได้ยังไง
ฉันเห็นห้องนู้นน่ะก็มีตู้เซฟนะ
มันไม่มีเนี่ย
ไหนเราเนี่ยก็มี
โอ้ยก็มันไม่มีไง
บอกเลย
เฮ้ย อะไรวะ
ไม่มีตู้เซฟ
อะไรวะ
หรอ
เฮ้ย เฮ้ย
มันอัปเดตใหม่หรือเปล่าถึงไม่มีตู้เซฟ้
โอ ย
อะไร
ไม่มีก็คือมันไม่มีไง
It makes me want to sing. ใครร้องเพลง
Bingy, bingy, bangy, boo. Bingy, bingy, bangy, boo. Bingy, bingy, bangy, boo. Bingy, bingy, boo. Happy day,
เนี่ย
เป็นได้มันเป็นไปได้ไงกัน
happy day, happy day.
Me what to say. Happy day. ต้องไปหาตู้เซฟให้ได้ว่าตู้เซฟอยู่ตรงไหน
อ้าวมันมีตู้เซฟ
เซฟ
ต้องเลขที่ 11 ซื้อ
ไม่เห็นมีตู้เซฟเลย ตู้เซฟไม่มีด้วย
หน้าต่าง
ก็ ทุกคนก็สามารถแสดงความยินดีได้นะครับที่ผมกลับมาเล่น Roblox map Brookhaven นะครับก็ สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็ เข้า Roblox นะครับแล้วก็พิมพ์ไปว่า Brookhaven นะครับก็จะเจอกับด่านเลยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับและคลิปหน้าผมจะมาทำละครใน Brookhaven นะครับ แต่ว่าชื่อว่าอะไรผมก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะสร้างละคร Brookhaven นะครับ บ๊ายบาย